สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งน้ำตกเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจในจังหวัดพิษณุโลกในขณะนี้นะคะ คือน้ำตกแก่งม้าสีหมอก ติดกับตลาดทรัพย์ไพวันนะคะ ถ้ามาจากในตัวอำเภอเมือง จะเลยตลาดทรัพย์ไพวันมาประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะยูเทิร์นกลับรถเลย อันนี้คือป้ายทางเข้า ทางก็จะครุขระนิดนึง ด้านหน้านู้นตรงป้ายเขียวๆจะเป็นป้อมตำรวจทางหลวงนะคะ เป็นจุดพักรถ เราจะไปยูเทิร์นตรงนู้นแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ถ้ามาจากในตัวอำเภอเมือง แก่งม้าสีหมอก ทางเข้าสะดวกสบาย ที่จอดรถกว้างขวาง จอดได้เป็นร้อยๆคันเลยนะคะ นี่ ใครมาก่อนก็จะได้จอดในร่ม แบบนี้เลย ตอนนี้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ นี่จอดรถกว้างขวาง มีร่มไม้ให้จอด แต่ร่มไม้ก็ถ้าลมมานี่ก็จะอันตรายนิดนึงนะคะ ต้นสำฉา มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร เขาว่ากันว่าที่นี่อร่อยมาก แล้วก็พนักงานบริการ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ต้อนรับอัธยาศัยดีเลย มีไอศครีมจำหน่ายด้วย แล้วนี่นะคะ ก็จะมีของกินให้เราได้เลือกเนาะ แกงม้าสีหมอก เหมาะสำหรับวัยรุ่นเนาะ ก็จะลำบากนิดนึงสำหรับคนมีอายุนะคะ ทางลงก็จะชันๆแบบนี้ แต่วันนี้เราก็นำคุณแม่มาด้วยนะคะ คือลูกอยากมาเนาะ แม่ก็ต้องมาด้วย ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำ มีที่สำหรับกางเต็นท์นะคะ กางเต็นท์ได้มีห้องน้ำบริการ นี่เลย ห้องน้ำอยู่ด้านนู้น มีจุดบริการถ่ายรูป นี่ที่เชือกแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ ไม่ใช่อะไรเลย มันคือที่ส่งอาหารนะคะ นี่แบบนี้เลย บริการถึงข้างล่างก็จะมีคนมารับด้านล่างเนาะ นี่ คนขึ้นไม่ได้นะคะ เส้นมันเล็กไปเนาะ ไหนจะเป็นน้ำแข็ง ด้านล่างจะไม่มีอาหารจำหน่าย เราต้องซื้อจากด้านบนแล้วก็หิ้วลงไปข้างล่างนะคะ อาหารจะใส่กล่องพร้อมหิ้วกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทานไม่หมด นี่มีซุ้มให้ด้วย แต่ซุ้มจะไม่ถึงน้ำนะคะ เราต้องลงไปอีก นี่ถ้าคนไม่เหมาะกับผู้มีอายุเนาะ ก็จะนี่ แต่วันนี้คุณแม่เรามาได้ ถ้าใครมีคุณแม่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณแม่ของเราก็นำมาได้นะคะ ยังไหวอยู่ จะมีสะพานไม้ไผ่แบบนี้ ให้เราเดินข้ามไปก็แข็งแรงพอประมาณนะคะ ก็ข้ามได้หลายคนอยู่ นั่งแคร่นอนแคร่ก็ได้นะคะ เท้าแช่น้ำ แก่งม้าสีหมอกจะมีน้ำไม่ลึกมากนะคะ ใสสะอาดก็สามารถลงไปเล่นได้เลย ไม่มีซอกหินไม่มีหน้าผาที่อันตรายเนาะ แล้วก็มีร่มไม้ค่อนข้างเยอะเลย มีบริการเสื่อให้เช่า มีแพแล้วก็มีเสื้อชูชีพนะคะ ในบริเวณข้างๆรอบๆ ก็ค่อนข้างร่มเยอะเลยนะคะ ใครมีเปลก็สามารถนำเปลมาผูกได้ แต่อย่าลืมเก็บกลับไปด้วยนะคะ อันนี้เยอะเลย คนมาเที่ยว มีที่ทิ้งขยะให้เป็นจุดๆเนาะ ไก่ชิดติดน้ำกันเลย เป็นที่น่าสนุกสนานของเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไม่อันตรายเนาะ ค่อนข้างปลอดภัย ร่มเลย น้ำตกแก่งม้าสีหมอก อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 50 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากตลาดทรัพย์ไพวัน 500 เมตร แล้วก็ถ้าใครมาจากทางเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนถึงตลาดทรัพย์ไพวันนะคะ ก่อนถึงนิดนึง 500 เมตรนะคะ เป็นที่พักผ่อนสำหรับทุกเพศทุกวัยในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ตรงสะพานไม้ไผ่ด้านนู้น ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนถึงช่วงค่ำช่วงเย็นเลยนะคะ นี่แพพาคุณยายข้ามฟาก ไม่ต้องเดินขึ้นสะพานแล้ว ข้ามไปแบบนี้เลย ไปแล้ว ทุนการเดินได้เยอะเลยนะคะ นี่ใครจะมาแบบเราก็ได้ พาคุณแม่ข้ามแพแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เปิดเสียงน้ำตกให้ฟังเสียงสดๆกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวบางท่านเปิดเพลงดังมากนะคะ เราก็เลยไม่ได้ฟังเสียงสดกันเลย นี่มีนักท่องเที่ยวเดินทางกลับกันเรื่อย แล้วก็เดินทางมากันเรื่อยนะคะ จังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีน้ำตกมากมายมากกว่า 10 แห่งนะคะ และแก่งม้าสีหมอก คืออีกหนึ่งน้ำตกที่เรามาแนะนำนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันในวันนี้ แล้วโอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวน้ำตกที่อื่นๆอีกนะคะ ใครผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ พิษณุโลกไม่ได้มีแค่กล้วยตาก ไม่ได้มีแค่หมาบางแก้วนะคะ ไม่ได้มีแค่หลวงพ่อ ยังมีน้ำตกอีกมากมาย ที่รอให้เพื่อนๆมาเที่ยวกัน คุณแม่ฮึบฮึบ ผลของการที่คุณลูกอยากเที่ยว แต่ไม่อยากให้คุณแม่เฝ้าบ้าน ผลก็เลยต้องนำคุณแม่มาทรมานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้บริเวณด้านหลัง นี่จะเป็นเสื้อชูชีพให้เช่า ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีที่ให้นั่งรอ แล้วก็จะมีทิชชู่ แล้วก็มีค่าบริการนะคะ อยู่ด้านนี้ แก่งม้าสีหมอก จังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ